มาครับเรามาพบกับอาหารเช้า ในวันนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมากิน ข้าวซอยแม่มณีจ้ะนี่ครับร้านนี้ บอกเลยว่าทีเด็ดแล้วก็อยู่ใน ซอยที่แบบ เนี่ยซอยที่เป็นชาวบ้านจริงๆอ่ะ เนี่ยซอยที่เป็นชาวบ้านจริงๆนะ มีที่จอดรถ3คันเต็มที่นะครับ นี่คือ อยู่ในซอยอะไรวะซอยโชตนา24นะครับก็ search Google Map อย่างเดียวแหละอยู่ช้างเผือกนะครับ ร้านมีที่นั่งไม่เยอะนะครับ หยุดทุกวันพระนะครับนี่ เราเข้าไปในร้านครับ นะ นี่ครับมี ได้ Michelin 2020 นะครับ นี่เป็นไง เป็นไงเป็นไงวันนี้เรา มาตอนวันเสาร์นะครับคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า คนน่ากำลังเดินทางมาตอน 10 โมงเกือบ 11 โมงนะครับ เราได้แล้ว
ดูดิ
นี่ตัวก็สั่งเนื้อใช่ปะ
ใช่
เนี่ยเนื้อนะครับคือเขาบอกว่าที่เนี่ย ต้องไม่ใส่พวกเครื่องเคียงไป ในข้าวซอยใช่ไหม
ไม่กินแก้ม
คือเขากินแก้เลี่ยนนะครับ นะแก้เลี่ยน ต้องลองชิมดู
อืม
ลูกชิ้นนี้อร่อยนะ
ลูกชิ้น
นี่คือ Michelin นะ Michelin 2020 นะ ไม่ใช่บิบกูมองนะใช่ไหม เป็นบิบกูมองหรือว่า Michelin อันนี้ไม่แน่ใจ
ชิลินไก่
แต่ก็รู้อ่ะก็ต้องเนี่ยแหละ
นี่ต้องใส่ นะ
เอาน้ำพริกเผาใช่ไหม
โอ้
ข้าวซอยเนื้อนะครับเนี่ย ราคาไม่แพงด้วยนะใช่ไหม
ใช่50 บาทมั้ง
ข้าวซอย50 บาทพิเศษ60 บาทอ่ะ
พี่หมูกิน
อ๋อถ้าเป็นเนื้อ70หรือยังไง ไม่รู้อ่ะแต่ไม่แพงอ่ะไม่ใช่หลักร้อยอ่ะนะครับ ชิมเลยดีกว่า ชิมแบบ แค่ใส่น้ำพริกเผาอย่างเดียว ลืมต้องใส่มะนาวด้วย เน้นให้ทราบว่า เนี่ย เขาไม่เอาเครื่องเคียงใส่ลงไปเลยนะครับเขาบอกว่ารสมันจะเปลี่ยน นะเดี๋ยวรสมันจะเปลี่ยน เนี่ยเราก็ใส่แค่น้ำพริกเผากับมะนาวนะครับ คือบรรยากาศร้านมันอาจจะมืดๆหน่อยๆก็
พี่กินพี่หมูกินลูกชิ้นยัง
<laughs> ก็ปกติ อืม ปกติ ชิมเนื้อดีกว่า
อืม
อืม
อืมเนื้อเปื่อยนะ เนื้อดี
ต้องบอกว่ามันกลมกล่อมนะ มันกลมกล่อม แต่ว่าที่เขาบอกว่ามันต้องกินกับเครื่องเคียงใช่ไหม
อืม
คือคิดว่า พอชิมเฉยๆอ่ะมันเหมือนยังจืดอยู่ แต่ว่า มันต้องกินกับนี่อันนี้ อ่า อันนี้คือกินกับเครื่องเคียง
อืม
อือหือ อืม
พอกินแล้วเข้ากัน
จริงว่ะ พอกินกับเครื่องเคียงแล้วมันได้รสชาติ
อืม
ใช่ไหม อืม อืมใช่ใช่เลยอะนะคือกินเปล่าๆยังเฉยๆแล้วกินกับพวกนี้แบบเอ้ยอร่อยอ่ะ มันออกเปรี้ยวแต่ว่า
อันนี้มันจะเผ็ด
เออออกแบบ ให้หอมมันตัดกัน
ๆที่อื่นมันจะเป็นหอมแขกนะแต่อันนี้เป็นหอมไทย
อืมนี่เป็นหอมไทยนะครับ
หอมไทยมันจะเผ็ด
นะ เออมันต้องกินเป็นเครื่องเคียงจริงๆอ่ะ <laughs> นะ โอเคกินดีกว่านะจ๊ะ ก่อนจะไปครับเนี่ยลืมชิมลูกชิ้นเนื้อครับ ลูกชิ้นเนื้อลวกนะครับ อ่า ปกติไม่ได้พริกไทยเยอะอะไรมากมาย ปกติ
ถูกมาก20 บาท
ฮะ
20 บาท
บ้ามอ
<chuckles>
ลูกชิ้นเนื้อ20 บาทเนี่ยเหรอโอ้โห โคตรถูก <laughs> เออ โอเค